สวัสดี FC หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้ จะมารีวิวเหรียญของ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคราวนี้จะเป็นเหรียญเสมานะชื่อรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะนี่ เหรียญเสมานะ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล6รอบ ชื่อรุ่นว่าเศรษฐีรวยทองฮะผมว่าดูแล้วคล้ายๆเหรียญเสมา8รอบเลยนะ นี่นะฮะ ข้างล่างก็จะมีชื่อว่าพระครูวิสุทธิวิทยาคมนะฮะ หรือหลวงพ่อทองสุทธสีโรนะฮะแห่งวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะฮะกล่องซีลเดิมๆสีแดงนะฮะกล่องสีแดง สกรีนด้วยสีทองนะฮะซีลใสแล้วก็มีลายเนี่ยลายไทยลายกนกนะฮะ แล้วก็นี่มีสกรีนคำว่าปันสุขนะฮะมีสกรีนคำว่าปันสุขด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้ พิเศษยังไงทำไมผมถึงเอารุ่นนี้มารุ่นนี้นะฮะ ลุ้นเนื้อทองคำ9องค์ คละมาเลยนะคละมาเลยไม่ต้องไปลุ้นเลขธงเลขท้ายรางวัลที่1ใดๆทั้งสิ้นนะลุ้นเนื้อทองคำ9องค์ สิ่งที่จะได้นะ ก็คือเนื้อนวะสอดไส้เงินนะเนื้อนวะสอดไส้เงินแท้เนี่ย เอาไปแลกทองคำได้นะเอาไปแลกเนื้อทองคำได้นะครับ9เหรียญนะ9เหรียญมีแค่9เหรียญบนโลก ยังไม่พอฮะลุ้นที่2นะฮะลุ้นที่2ลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำอีก99องค์นะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำอีก99องค์ โอ้โหลุ้นพิเศษจริงๆนะแต่ที่การันตีในลังให้เลยนะฮะนั่นก็คือ3เนื้อเงินนะ3เนื้อเงินเนี่ยการันตีให้เลยมีในลังแน่นอนนะ 1เนื้อเงินลงยาเขียว2ลงยาแดง3ลงยาเหลืองนะมีทั้งหมด3สีอยู่ในลังแน่นอนนะจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยมากๆนะ สร้างพระสร้างอยู่500ลังนะ500ลัง มีรายการทั้งหมด61รายการนะ61รายการก็มีเริ่มตั้งแต่เนื้อเงินนะ ลองมาเป็นเนื้อทองแดงนะแล้วก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะเป็นเนื้อสำริดนะเป็นเนื้อมหาชนวนเป็นเนื้ออัปปะก้านะฮะแล้วก็เป็นเนื้อตะกั่วฮะมี8เนื้อทั้งหมดมี8เนื้อนะ มีโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะ สร้างแค่500ลังฮะ หมายเหตุคือแลกทองคำตามหมายเลขที่พี่ได้เนื้อนวะสอดไส้เงินนะแลกตามหมายเลขนั่นเลยนะครับ ลุ้นในลังมี3องค์นะลุ้นในลังมีแน่นอน3องค์มาเราจะมาให้กับ พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะว่าสวยกันขนาดไหนนี่ฮะเหรียญจริงเป็นแบบนี้ฮะ สวยจัดเลยนะดูความคมฮะ นี่คือเหรียญเสมาอายุวัฒนมงคล6รอบนะผมว่าคล้ายๆเหรียญ8รอบนะ8รอบ8รอบหลวงพ่อพัดก็ขายนะ8รอบหลวงปู่ทิมด้วยนะฮะ นี่ โอ้เส้นสายสวยงามมากๆด้านหลังเป็นยันดวง ดูนะอักขระยันนะเป็นเลขโค้ดเป็นโค้ดนะอยู่ตรงนี้นะก็จะมีอยู่นะบางทีตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกันนะแล้วก็ละเลขละ number นะ แล้วก็มียันดวง ที่ระลึกฉลองอายุ72ปีคือ6รอบนะ6รอบนะหลวงพ่อทองสุทธสีโรนะแห่งวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปีพ.ศ. 2564 ชัดเจนมากๆนะโอ้โหเหรียญมีความสวยมากนี่ ดูขอบตรงขอบตัดนะ นี่คือเนื้อทองแดงนะลงยานะนี่มีนี่อีกเนื้อหนึ่งนะนี่นะเขาใน กล่องนะฮะเขาก็จะมีสติกเกอร์บอกเลยว่าพี่ได้เนื้ออะไรรายการที่เท่าไหร่จำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่นะนี่ไม่ต้องบางทีบางท่านดูเนื้อไม่เป็นนะดูเนื้อไม่เป็นเนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์นะว่าคนที่ดูเนื้อไม่เป็นก็สามารถรู้ได้เลยนะแกะออกมาปุ๊บ อ๋อเป็นเนื้อทองทิพย์บางทีอ๋อเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นเนื้อปากก้าเป็นเนื้อเงินเขาก็จะแจ้งมาในนี้เรียบร้อยรวมถึงจำนวนการจัดสร้างด้วยนะจำนวนการจัดสร้างเขาก็แจ้งมาให้ด้วยนะครับนี่อันนี้เนื้อทองทิพย์นะมีทองทิพย์ทองแดงให้เห็นกันเรียบร้อยนะส่วนกล่อง ก็เก็บไว้ให้กับ FC ทุกท่านได้ลุ้นดีกว่านะเพราะว่า เนื้อเงินมีถึง3องค์ยังไม่พอลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำอีกนะลุ้นยันเนื้อทองคำด้วยนะใครเปิดได้นวะสอดไส้เงินอย่าลืมนะ พี่ถือเป็นคนที่โชคดีมากๆ9คนบนโลกนะ9คนบนโลกที่จะมีรุ่นนี้ นี่คือหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าปีนี้ครบวาระนะครบวาระจริงๆ พอผ่านไปอีกปีก็จะไม่ใช่ละเราต้องรออีก12ปีถึงจะครบวาระ7รอบนะตอนนี้ครบวาระ6รอบกว่าจะถึง12ปีรุ่นนี้ราคาขึ้นไปอีกเยอะมากๆนะอีกไกลมากๆก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ รุ่นนี้สวยงามมากๆเอาง่ายๆผมเคยเล่น8รอบพ่อทองนะเนื้อทองแดงล้วนๆเลยโอ้ยังเล่นหากันหลักพันนะฮะก็ตอนออกก็ราคาประมาณเนี้ยราคาถูกอยู่นะราคาไม่แพงนะตอนออกวัด ก็อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นโอกาสนะก็เก็บไม่นานนะเก็บไม่นานตอนนั้นเก็บไม่นานก็ได้กำไรเยอะนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะก็ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะเราไลฟ์สดกันทุกวันนะเวลา 3 ทุ่มใครว่างก็เข้าไป ติดตามเราได้นะพระผมจะเอามาคละในไลฟ์สดนะฮะ1ลังเนี่ยเทออกมาเลยแล้วก็คละให้แล้วก็ติดเลขติดเบอร์นะครับก็เพื่อความโปร่งใสนะหรือว่าจะติดต่อทางช่องทางไลน์ก็ได้ด้านล่างนะฮะ ก็สะดวกสบายหน่อยนะส่งรูปส่ง ใบ แท็ก เลขที่พัสดุ ส่งได้ง่ายนะมันง่ายในการตรวจสอบด้วยนะครับแล้วก็ หรือใครถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยโทรหาผมก็ได้นะโทรหาเราเรายินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะครับก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะยังมีอีกหลายต่อหลายรุ่นนะที่ให้พี่ๆได้เช่าหาบูชา ชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนรีบทักทายกันเข้ามานะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะสำหรับวันนี้ คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสวัสดีครับ